ก็สวัสดีทุกคนนะครับกลับมาเจอกับลุงที่ช่องแก๊งลุงพาปั่นเหมือนเดิม วันนี้เรามาอยู่กับเกม Legendary Monkey King ก็ตำนานไอ้จ๋อนั่นเอง วันนี้ก็เหลือจากทุนจากคราวที่แล้วอะครับ ที่ ไปเล่นเคียวพาตานะโอ้โหหนักมาก ก็ตอนแรกกะจะเล่นเป็นซีรีส์ไม้เดียวรู้เรื่อง แต่คิดว่าอยากมาเล่นเกมนี้เดี๋ยวมาจัดเกมนี้กันเลยดีกว่า 80 หมุนว่าแล้วก็ไปลุยกันเลย ก่อนอื่นก็ขอบคุณผู้สนับ อ้าว อะไรวะน่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ อ่ะ80หมุนลุย อ่ะค้างอีกไหม โอเคไม่ค้างแล้ว โอ้หัวจะปวด ไปลุยเลยแล้วก็ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีใครอยากสนับสนุนพวกเราก็สามารถกดไปที่ลิงก์ด้านล่างนะได้นะมีเกม เรียกว่าไงมีเกมพวกสล็อตหรือว่าเกมแบบพวกแนวนี้เยอะนะให้เลือกเล่นมากมายเต็มไปหมดเลยไม่ใช่แค่ค่าย PG เท่านั้น มีเต็มไปหมดเลยแล้วก็ไม่ใช่แค่เกมสล็อตอย่างเดียวนะอย่างอื่นก็มีลองเข้าไปดูกันได้นะก็ถ้าสมมุติว่าอยากเล่นนะเราไม่ได้บังคับกัน ก็ถ้าอยากสนับสนุนกันจริงๆก็แค่กดไลค์กด sub คอมเมนต์กันก็เพียงพอแล้วนะครับทุกคน นะ โอเคเราไปลุยคิดว่า น่าจะได้เล่นฟรีเกมนะถ้ามันไม่ใจร้ายเกินไปนะแต่ช่วงนี้มันหน่วงอีกแล้ว มีกระบองแต่ไม่ช่วยอะไรไม่ต้องยืดก็ได้ กระบองลิงจ๋อมันยาวๆนะคิดชื่อคลิปนี้ไว้ละ ลิงจ๋อทำไมกระบองมันยาวๆนี่ไงบ้องไปหนึ่งทีได้ ลูกท้อใช่ปะน่าจะเป็นลูกท้อนะกระบองมาอีกหนึ่งแต่ไม่จ่าย มาเพื่อ มาทำเพื่อ คิดว่า ขอเล่นฟรีเกมแล้วกันจะได้กำไรอะไรเท่าไหร่ลองมา 5,000 อ่ะ ตอนนี้เริ่มทุนน้อยลงไปเรื่อยๆจริงๆจริงๆคิดอยู่นะถ้าสมมุติว่าคลิปนี้เจ๊งเดี๋ยวอาจจะเหลือสัก100แล้วไปหาเกมเบสบาทเดียวอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าที่ลุงไปดูมาเนี่ยจริงๆคนเบส100เนี่ยได้แบบได้แตกเยอะอยู่นะแม็กวิน 5,000 เท่า 2,500 เท่าอะไรอย่างเงี้ยเยอะกันมากลุงก็เลยอยากจะลองบ้าง ไป ลุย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  เลข10โหยากโอ้โหมีวายไม่ได้ใช้ ค่ะโอ้ย เอา free game โดนไป 1,500 นะ มาดูกันจริงๆ free game เกมนี้ก็ไม่ได้จ่ายแพงมากแต่เราคิดว่าถ้าได้กำไรก็เพียงพอแล้วนะครับ มากระบองมาปัง ไม่จ่ายปะเยี่ยม กระบองมาปังก็ไม่จ่ายเอ้ยจ่ายอยู่ตัวคิว เฮ้ยขยายไปอันนี้มันจะขยายถาวรนะทุกคนถ้าใครไม่เคยเล่น เนี่ยแถวมันจะขยายถาวรปังปังเนี่ยตัวคิวจ่าย แล้วติดตัวคูณด้วยเกมนี้ต้องหวังให้มันไหลนะเพื่อให้มันเก็บตัวคูณเป็นลูกท้อแล้วก็ ตัวเคแถว2เท่านั้น ไม่จ่าย กระบองมาตัวเจจ่ายปับปับปับ จ่ายแต่ตัวถูกอะตอนนี้คูณ4ละ โอ้จ่ายยากเหลือเกินกระบองมาปัง ไม่จ่ายปะอุ้ยหมาจ่ายโอเคได้500ก็คิดว่า ถ้าเท่าทุนก็ไม่เป็นไรนะเท่าทุนเราก็ถือว่าเราได้คลิปไปมาเล่นให้ทุกคนดูแต่โอ้โหตอนนี้มันยังห่างไกลกับทุนอีกเยอะเลยตัวคิวดอกบัวแถวไอ้ลูกท้อแถวแรกได้ไหม ลูกท้อลูกท้อลูกท้อหรือหมาโอเคเป็นน้องหมา โอเคลูกท้อแถวแรกเพื่อนๆยังรออยู่ตัวเคแถว2ด้วยลูกท้อแถวแรกตัวเคแถว2ไม่มาซักกะอย่าง850เดี๋ยว1ใน2หมุนเนี่ยลุงว่าต้องมีว่าวตัวเคแถว3ตัวเจแถวแรก ตัวเคแถว3ตัวเจแถวแรกมาได้ไหมไม่มาโอ้โห เราขอเท่าทุนนะไม่ให้เท่าทุนจริงว่ะ <laughs> ให้ตามคำขอจริงๆพอ ก็สำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้ละกันนี่เด้งโชว์ไปหนึ่งทีนี่ เด้งโชว์เด้งโชว์แล้วก็กระบองมาเฮ้ยตัวแพงจ่ายโอเคได้มี500โอเคกำไรมา1,000นี่ อ๋ออันนี้มันจะไม่มีตัวคูณนะลุงลืมโอ้ ไหลเก่งตัว A แถวแรกไหมล่ะ ไม่ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ละกันนะก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดซับกันไว้ด้วยฝากคอมเมนต์กันแล้วตอนนี้มี YouTube Short ให้ดูก็สำหรับใครชอบดูเป็นวิดีโอสั้นๆนะก็สามารถกดไปได้แล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะใครสนใจก็สามารถเข้าไปร่วมเล่นเกมกันได้นะครับสุดท้ายนี้ก็เล่นเกมมีสตินะครับทุกคนลุงเตือนตลอดทุกคลิปนะก็วันนี้ไปแล้วเจอกันครับผม